เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจังหวัดสมุทรสงคราม ได้รู้จักเกลือจากการสังเกตเมื่อมีน้ำทะเลท่วมขังบริเวณที่เป็นหลุมบ่อ เมื่อน้ำแห้งจะพบสะเก็ดสีขาวมีรสเค็ม นำไปดองผักดองปลา ประกอบอาหารให้มีรสชาติอร่อย จากนั้นจึงได้พัฒนาการผลิตเกลือสมุทรเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน จนกลายเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จังหวัดสมุทรสงครามนั้น มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ทำนาเกลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน พื้นที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ กว่าจะมาเป็นเกลือมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อน ใช้ภูมิปัญญาที่สะสมมายาวนาน นาเกลือจะเหมือนนาข้าว ตรงที่มีคันนาล้อมรอบ แต่นาแต่ละแปลงจะมีพื้นที่ที่แตกต่างกัน น้ำจากทะเลจะถูกผันเข้ามาเก็บไว้ในที่ที่เรียกว่าวังขังน้ำ จากนั้นน้ำจะถูกผันเข้าสู่นาตาก และทำให้เข้มข้นด้วยนาเชื้อ และกลายเป็นเกลือด้วยนาปรง แล้วจึงทำการลื้อเกลือ และเก็บเกลือเข้าไปไว้ในยุ้ง เพื่อนำไปผลิตเป็นเกลือบริโภค และเกลืออุตสาหกรรมต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกศแก้วสำเภาทอง เกษตรกรชาวนาเกลือจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ค่ะพี่แก้วนี่ทำนาเกลือมาแล้วกี่ปีคะ
ที่ทำนาเกลือเกิดมาก็เจอเกลือค่ะ แต่ว่านาเกลือที่มาเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายแล้วมาคุณพ่อคุณแม่มาถึงรุ่นแก้ว คาดว่าประมาณสักเกือบเกือบร้อยปีค่ะ
อืมที่นาเกลือเนี่ยค่ะได้มาตรฐานอะไรแล้วบ้างคะ
ที่มาได้มาตรฐานไปก็เป็นมาตรฐานของ GAP เป็นมาตรฐานมกสของกระทรวงเกษตรค่ะ โดยมกอชค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่จะได้ GAP มาเนี่ยค่ะต้องทำยังไงบ้างคะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
การเตรียมตัวของชาวนาเกลือซึ่งเดิมอดีตเดิมอะชาวนาเกลือทำเกลือมันคือการทำอาหารหลักๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดหรือความเรียบร้อยอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่ระดับหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าพอเราเริ่มมาทำเนี่ยก็จะต้องปรับบ้างบางส่วน เช่นการแต่งตัวการล้างมือการล้างเครื่องมือ คือให้มันตรงตามที่ได้มีข้อกำหนดไว้ค่ะ
หลังจากที่ได้ GAP มาแล้วอะค่ะได้รับประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
คือมันจะทำให้ผู้ใช้มั่นใจขึ้นว่าสินค้าของเราหรือเกลือของเรามีมาตรฐานสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ค่ะ
ค่ะแล้วปัจจุบันค่ะพี่แก้วมีการขายเกลือประเภทไหนบ้างคะ
ที่ขายอยู่ก็เป็นอ่าเกลือเกลือธรรมชาติเกลือทะเลธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะส่วนดอกเกลือก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
ช่องทางทางการขายอะค่ะมีการขายที่ไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะขายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่จะใช้เกลือในการประกอบอาหารเช่นโรงซีอิ๊วโรงน้ำปลาผักดองไข่เค็มปลาเค็มขิงดองประมาณนั้นค่ะ
ความภาคภูมิใจในการเป็นอาชีพเกษตรกรนาเกลือค่ะ พี่แก้วมีความภาคภูมิใจยังไงคะ
คือมีความภาคภูมิใจว่าเกลือเราเนี่ยมันคืออาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราอ่ะจะไม่มีทางเป็นครัวของโลกได้ถ้าขาดเกลือ เพราะฉะนั้นเราเรามีความจำเป็นมากๆที่จะเป็นส่วน เป็นเสาหลักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการผลิตอาหารของประเทศเรา อีกมุมหนึ่งก็คือแผ่นดินเกลือ แผ่นดินเกลือไม่ได้ทำแค่แค่ความเค็ม ไม่ได้ทำแค่อาหาร แผ่นดินเกลือยังทำหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ความมั่นคงต่างๆเนี่ย มันต้องอาศัยแผ่นดินเกลือในครัวประคับประคอง อีกมุมหนึ่งซึ่งคนก็มองไม่เห็นก็คือเป็นเรื่องของนาเกลือเนี่ยเป็นแนวกันชนของป่าชายเลน ถ้าไม่มี นาเกลือเป็นแนวกันชน ป่าชายเลนก็จะมีปัญหา แล้วพอป่าชายเลนมีปัญหาทะเลก็มีปัญหา แล้วเราก็รู้อยู่ว่าทะเลเนี่ยคืออาหารของของคนไทยเป็นธนาคารอาหารธรรมชาติที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้
สวัสดีครับ ผมนายชาวเฮงสกุลนะครับ ผมเป็นชาวนาเกลือโดยกำเนิดครับ
ค่ะคุณลุงทำนาเกลือมาแล้วกี่ปีคะ
ก็เราอยู่ในแวดวงนาเกลือตั้งแต่เกิดมาเลยดีกว่า เพราะบรรพบุรุษเราทำนาเกลือมาตลอด
อืม แล้วตอนนี้คุณลุงได้มาตรฐานอะไรแล้วบ้างคะ
ก็มาตรฐานครั้งแรกคือมาตรฐานของเกษตร จี เอ พี เนี่ยแหละครับ
อืมก่อนที่จะทำ GAP อะค่ะคุณลุงมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
คือเราต้องมียุ้งฉาง ยุ้งฉางนี่เรามี เขาเรียกอะไรนะ มีอวนหรือตะแกรงกันนก กันแมลงอะไรเข้าไป แล้วก็การสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่จะเข้าไปปะปนในฉางที่เราเก็บเกลือ แล้วก็เราก็มีกระดานปูพื้น คือกันสิ่ง อะไรนะ ปนเปื้อนเข้ามาในในเกลือของเรา นี่คือมาตรฐานของ จี เอ พี คือหนึ่งเขาเน้นความสะอาด ปราศจากเชื้อโรค
ค่ะ แล้วทำไมคุณลุงถึงอยากมาทำ GAP อะคะ
คือมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะ GAP เป็นมาตรฐานครั้งแรก แล้วก็เป็นปีแรกด้วยที่มันมี GAP ขึ้นมา แล้ว มันอาจจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ ถ้าเราได้ GAP แล้ว
ค่ะแล้วหลังจากที่ได้ GAP มาแล้วเนี่ยค่ะคุณลุงได้ประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
คือประโยชน์อันดับแรกคือ GAP เนี่ย คุณลุงทำวิสาหกิจเนี่ย ลุงก็ต้องเข้าไปคัดสรร คัดสรรดาวนึกออกปะ คัดสรรดาว เพราะพชเขาจะมีเป็นดาว ดาวหนึ่งดวงถึงห้าดวงอะไรเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณลุงมีการขายเกลือประเภทไหนบ้างอะคะ
ก็ถ้าผมขายผมขายทุกประเภทอะครับ อย่างเช่นเกลือขาว เกลือกลาง เกลือดำอะไรพวกเนี้ย ผมก็ขายให้กับพ่อค้า ส่วนเกลือที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเกลือแป้ง ดอกเกลือ เกลือเม็ด เกลือเม็ดนี่เราก็จะคัดไอ้ที่ขาวสะอาด ปราศจากเชื้อโรคเอามาบรรจุถุง เพื่อขายคนกินแล้วก็ขายตามห้างอะไรพวกนี้
คุณลุงมีความภาคภูมิใจในอาชีพ ของเกษตรกรนาเกลืออย่างไรบ้างอะคะ
คือภาคภูมิใจเนี่ยเราเป็นชาวนาเกลือโดยกำเนิดอะเราก็อยากจะพัฒนานาเกลือของเราให้ดี ในเมื่อเราพัฒนาดีแล้วเราก็มีความภาคภูมิใจ
สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี ดำเนินงานพัฒนาเกลือทะเลไทย ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมความรู้ทักษะ เพื่อยกระดับการทำนาเกลือให้เกิดความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการที่ดี เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง และสืบต่ออาชีพต่อไปได้อย่างยั่งยืน